เฮา
ว่าเฮาอิหยังบ่ได้กลับบ้าน
เอาเก็บของแหม
พนักงานเก็บของ
ทีมงานครับผม
ทีมงานคือบ่
เนี่ยอยู่บ้าน
ผมแหม
ฮะ
ส่งผมไปอยู่เพชรบุญกุยเด้อเนี่ย
เอ้าน้ำก็บ่อาบติ
อาบัว
เจ้างานแล้วเนาะเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
อิหยัง
เป็นจั่งใดครับรู้สึกจั่งใดงานมื้อนี้ เปิดวงของเพชรบึงกุย เปิดประตูหลัง
บ่คุยกัน
ประตูหลัง รู้สึกจั่งใดครับ
รู้สึกว่าการดีแอบเพราะว่าแอบกินขนม
ม่วนบ่ครับ นานนิสัย
แอบกินขนมนะผู้ใดบ่ให้ก็ต่างตัว
เอานี่นี่นี่ทันได้เบิดทันได้เบิดถือดีๆถือดีๆหนัก
ถือดึก
เอาวางลงข้างล่างเอานี่นำนี่นำนี่นำ
โอ้ยนัว
ขึ้นไปนาน เดี๋ยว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 มื้อนี้ได้เงินจักบาทสรุปก่อน
มัน ได้ยี่สิบบาท
เอาดีๆ
ได้ยี่สิบบาท
ในรายการตั้งว่าห้าร้อยคือบ่มาเอาเพิ่นถามหาอยู่
อืม
เราอย่าเพิ่งไปให้ถามก่อน
ให้จริงหาให้พอที่ละให้จริงหาให้พออหย่าง
อยากกินขนมอิหยัง
ฮะ
อยากกินอิหยัง
อยากกินดูหันมีมีรถแต่ไม่ขีบบอลปะ
บ่มีชีสบอลเขาขายยามวันอืม
ขนามขนาม
ขอบคุณครับ ครับผม
เดี๋ยวมืออื่นพี่หน้าวัดต้องมาได้อนะเข็มได้ถ้าบ่มาเดี๋ยวโดนเนี่ยเนี่ย
มื้ออื่นตื่นจักโมงครับ
สนุกมุกบ่ตีบ่ตีเลี้ยนตัว
เอ้าเว้าบ่ม่วนเว้าใหม่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ขอโทษเดี๋ยวนี้
ให้เธอครับ
เอาสมมุติว่าไปโรงเรียน มันเรียนจักถามก่อน เอาถามบ่ทันได้จบคลิปว่างหั้นนี่
อือฮึ
เรียนจักวิชา
เรียนวิชาเดียวตอนนี้ ครู
เลิกเรียนจักโมง คือเห็น
ฮะ
คือเห็นมาอยู่นี่เร็วแท้
เฮาอยู่นี่แตอนเช้าละ
เอ้า
ว่าแอบมาเดินเดิน
เลิกเรียนจักโมง
เดินเรียน
ฮ้วย มื้อหนึ่งก็ว่าสิลาออก มื้อหนึ่งก็โดดเรียน
เออ
สรุปจั่งใดแน่นี่
สรุปมื้อนี้ลาออก
โอ้ ลาออกจั่งใดเรียนให้แหน่ จ้างเรียนเอา
โอ้
จ้างยี่สิบบาท
ย เดี๋ยวพอถ้าอยากรู้ว่าคณะคณะนิสะคณะอัน
โอ้ ย่างไปไสดอกนี่
เนี่ยสิพาไปเบิ่งกำบังวันต้องมีอาหารแบบครู่บัวครู่บัวไม่อยู่ไหนอยากกินตั้งแต่ดิ
อ๋อ
จะพาทัวร์อะไรนะจะพาทัวร์ไป
สอนอ่ะ
อ๋อ
เยี่ยมเยียนวงอื่น
เอ้า
นี่สอนการบ้านเฮ็ดบ่เป็นอยู่นี่
อันนี้หมายหมายถึงจั่งใดนี่
จัก
ใครว่าล่ะเงียบกิ๊บ
การบ้านไสไสเอามาเบิ่งแหน่เอามาเบิ่งแหน่
เอาวิชาหยังนี่
อ่านเอาอ่านเอา
ให้คุณครูตองสอนไปไปไปสอนเลาแหน่เอาเงินอยู่บ่นี่
วิชาอิหยัง
โอ๊ยใส่เกียบ
ทั้งกบทั้งเขียดนี่เอาไปนี่
เอ๊ะถ้าเฮ็ด
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรบอก
หมายถึงจั่งใดเนี่ยมานี่มานี่มานี่ เอาหมายความว่าจั่งใดนี่การบ้าน
เพื่อจะไปหู้
เอามานี่มานี่มานั่งอยู่นี่ก่อน
อ่อนบุญ
มีหยังน้อบาดนี้เนาะเอาหยังแม่งกันเฮ็ดเด้เด้หน้าเด้
หน้านี่เขานี่อันอย่างอัน
หน้านี่บ่ เติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนด
อันนี้ออ่าง
นี่นี่หยังนี่
ออ่าง
พลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูน
ต้องปูน นี่
ปูนอยู่ไส
ปูนนี่
นี่ปูนอยู่นี่นี่นี่อันนี้ปูน
ปูน
อันนี้พลอยพลอยก็นั่งนี่ก็ถูกแล้ว เห็นบ่
โอ้ย
บัดนี้นี่หยังนี่ก้ามนั่งอยู่ข้างหลังของปูน
นี่เด็กกล้าม
เนี่ยอันนี้ก้ามก็ถูกแล้ว
นี่กล้ามนั่น
ออมสินนั่งอยู่ข้างหน้าของปูนอันนี้ออมสินเห็นบ่
แมน
อันนี้อิหยังนี่อ้อนนั่งอยู่ข้างขวาของเข้ม
ฮะกาแฟอะไร
หยังเนาะ
กาแฟอะไรเธอ
เอาคือว่าจั่งซั้นเอานี่นี่ต่อต่ออ้อนนั่งอยู่ข้างขวาของเข้มนี่ อันนี้คนคนนี้หนังสืออ่อนคือบ่เขียน
อ่อน
เขียนเขียนเขียนคำว่าอ่อนอยู่นี่
คืออ่อนอ่อน อ่อนมีตัวหยังบ้าง
ออ่าง
เอออ่าง
นี่คืออันนี้เขียนคืออันนี้
เอออ่าง นั่นหนู
ออ่างไม่โท
เอออออ่าง
สะกดเป็นบ่
ไม่
ไม่โทไม่โทออ่าง
โออ่าง
นอหนู แล้วก็อันนั่งอยู่ระหว่างเข้ม
อืมแล้วตัวสุดท้ายนี่
กับป๊อป นี่ดิอัน
อันมีตัวหยัง
อันออ่างไม้หันอากาศนี่ เขียนแบบนี้ไม้หันอากาศ
เอ้า มหานอากาศอากาศ
จัตวา
วันนี้งานต่ออีกแล้ว
ฮะ
ให้สอนการบ้านพะนะ
โอ
อื้อหือ้
เบิ่งอ้ายสิเว้าให้ฟัง
ว่า
เป็นหยังลาสิลาลาคันว่าลาสิอยู่กับไอ้ตองกับกับอีน้าตองฮักฮักว่าซั่นฮักอีน้าตอง
นั่น อีหลีบ่ตั๋วบ่นี่
ตัวมึงเลยเนี่ย
ความหมายพ่อว่าหลานนี่คือว่าหลานอยู่กับอีน้าตองหลาฮักอีน้าตองแม่นบ่หลาว่า
หู ยายหน้าตองหน้าตองหน้าตองอันนี้เอง
เออ เข้าใจพ่อพ่อบ่ได้ว่า
สำคัญผู้ใหญ่นี่วะ
รำคาญพอแล้วบัดนี้
ความหมายว่าหลาสิให้อีน้าตองสอนการบ้านแม่นบ่
แม่ซ้ำนี่จบ
เออพ่อเออพ่อบ่ได้ว่าหยังโอ้ย
เอาคือหายพอ
เออ
เอาใจเย็นใจเย็น โอ้ยทีมงานก็ได้
โอ้ย
เอาเอาต่อต่อเขียนอันต่อเฮ็ดให้มันแล้วนี่สิได้ไปนอน
อ้างแต่
ออ่างไม้หันอากาศ
เอาเฮ็ดไปเด้อลูกได้ไปนอน
ไม้หันอากาศ
แล้วก็ตัวใดบ้าง
ไม้หันอากาศ
มหานอากาศเร็ว
สิหายแล้วเด้อบัดนี้
มหานอากาศเร็ว
จัตวา จัตวา
ตั้งไหน
คือบวกนี่เลขบวกนี่ตัวบวกนี่
เนี่ย
จัตวาบ่รู้จักอัน
เนี่ย
เออแม่นเฮ็ดให้มันชัดเจน
อืม
โอ้ตัวหนังสือคืออ้วนคือคนแท้นอหนู
อืม
นี่บัดนี้อ่านว่าหยังนี่ นั่งอยู่ข้างขวาของอัน ผู้ใดนั่งอยู่ข้างขวาของอันเนาะ
ของอัน
พลอย เขียนพลอยลงไปบัดนี้
พลอย
เขียนพลอยลงนี่
อะพลอยไม่ตัวใด
พอพาน
พอพาน
เบิ่งตัวหนังสือเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ยสวรรค์ครับ
แล้วก็
ลอลิงลอลิงมีหัวได้ไหมเป็นนักเรียนต้องเว้าม่วนๆเด้เข้าใจบ่
กา
เข้าใจบ่นักเรียน
จ้า
ออ่าง ยอยักษ์ นั่งอยู่ข้างหลังของพลอย ผู้ใดนั่งอยู่ข้างหลังพลอยเอาแหวน เขียนว่าแหวนสระแอ
แหวน อะ เขียนว่าแหวน
แหวนสระแอเขียนยังไง
อืม ว่าแหวน
สระแอ
ใช้เอ๊ะแบบไหน
มันบ่แหวนจั่งใดนี่เด้เขียนแบบนี้แม่นบ่นักเรียนแนวใดนี่หอหีบวอแหวนนอหนูบัดนี้
อ๋อแบบเนี้ย
นั่งอยู่ระหว่างออมสินกับเข้ม คนใดนั่งอยู่ระหว่างออมสินกับเข้ม
ออมสิน
ออมสิน
นี่
เข้มดิ
เข้ม
เข้มคนนี้
เนี่ยแค่นี้
คนอยู่กลางชื่อหยัง
อ่าง
อ้อน
อ่อนเอออ่อน
แม่นเขียนลงไป
เขียนอ่อนไป
แม่น
เขียนอ่อนออ่าง
แม่นออ่าง โอ้ตัวหนังสือไม้โทไม้โทก่อนก็ได้
โอ้
อ่าออ่างแม่นหยังอีกบาดนี้
ยังก็ยังก็ ขั้น
อาบน้ำไป
อาบเร็ว
เห็นว่าเพชรบึงกุยเปิดวงก็บ่อาบน้ำคือเพิ่นติเดี๋ยวนี้
อาบ
ออ่าง
ไปเปลี่ยนชุดไหมไม่เอา
มีหลายบ่นี่การบ้านแล้วไปนี่
บอกแล้ว
อันนี้คือถ่ายแม่นบ่
อื้อหือ
นอหนู โอ้ เขียนคือจั่งขี้คร้านแท้เนาะนักเรียนก็ได้คันเป็นครูนี่สิตีอยู่เดะนี่เบิดไป
เบิดเบิดเร็ว
เบิดแล้ว เอ้าวิชาหยังนี่
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
ชื่อหยังนี่ชื่อคนบ่นี่
ไม่ซื้อเลย
พิชาภา โอ้ แนะนำตัวแหน่ นักเรียนชื่ออะไรครับ
ชื่อปังปวน
ชื่อ ชื่อจริง นามสกุล
อ่านอ่านตามนี้เลย
ไม่ไม่สมมุติสมมุติ เอารายงานตัว
หนูชื่อปังปวน ชื่อเด็กเก่งวิชาภาษามุ่งมาครับ
อยู่ชั้นไหน
ชั้นสามครับ
โอ้อยู่อยู่ ป.ใด
ดูปสามไงครับ
เรียนคุณครูประจำชั้นชื่ออะไร
ชื่อคุณนกเล็กครับ
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อปันปันครับ
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่ออ้อนครับ
เอาคือว่าจั่งซั้นพ่อกับแม่ทำงานอะไร
อ๋อพ่อพ่อขอทาน
เอ้า
แม่ แม่ตีกลองครับ
คือเว้าไปทั่วแต่บาดเอาเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะเราสิได้นอน
และได้แล้วว่าเมื่อกี้ว่าเพียรเด็กดูปหนึ่ง
มันดึกแล้ว อ่า ป.หนึ่งชื่อ
ชื่อปังปอน
ชื่อจริง
ชื่อจริง พิชชาภาษีมุงมาค่ะ
บัดนี้เราสิได้ไปนอนเนาะ เอาบัดนี้ มาลาก่อน ลาเพิ่นก่อน
สารดาคิดที่คุณต้องไปขอลาไปก่อนไปแล้ว
พ้อกันมื้ออื่นเนาะ
ฮะ
พ้อกันมื้ออื่น
พอกำอื่นบาทจะไปโรงเรียน
นั่นล่ะ จับมือก่อน
กำปัดไปเอา
โอเค ไปแล้ว
โอเค
ไปนอน